มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันอังคารที่ 7 ธันวาคม 2564 วันนี้ผมขอเริ่มต้นข่าวชาวบ้านสบายๆครับ มีข่าวของอุบลเรานะครับที่ผมรายงานไปเมื่อวานนี้ ที่ว่าผู้กำกับของสพอ.เมือง ผู้กำกับของสพอ.อำเภอโขงเจียมนะครับเสียชีวิตนะครับหลังจากที่เพิ่งมารับตำแหน่งได้เพียงแค่4วันแล้วก็ปรากฏว่าลื่นล้มนะครับหัวฟาดพื้นเลือดคั่งในสมองครับเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับ เป็นตำรวจมือปราบย้ายมาจากสระบุรีด้วยนะครับเสียชีวิตนะครับ จากอุบัติจากศีรษะ ฟาดพื้นจากการลื่นล้มนะครับ และก็ดูเหมือนว่ามติชนเป็นการรายงานก่อนเพื่อนเลยนะครับตอนนี้ก็มีสื่อต่างๆรายงานเพิ่มเติมเข้ามาแต่ว่าเนื้อหาก็ไม่แตกต่างกันครับอันนี้ก็แจ้งว่าต้องชื่นชมมติชนนะครับที่มีการแจ้งเหตุมีการรายงานก่อนเพื่อนนะฮะในบรรดาสื่อทั้งหมดที่มีอยู่ครับ ทีนี้เรามาถึงประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้ครับ วันนี้ขอเริ่มต้นจากเรื่องร้อนๆครับ นะฮะเรื่องร้อนๆคือเรื่องโจ๊กครับนะฮะไม่ใช่ว่า ผู้การโจ๊กนะฮะหรือว่ามือปราบโจ๊กนะอันนี้คือโจ๊กจริงๆครับ ในขณะที่ ร้านอาหารนี่ขายของยากขายอาหารยากนะครับเงียบเหงา ร้านค้าไม่มีลูกค้าครับแต่ว่าโจ๊กเมืองจันทร์ครับขายดิบขายดีจนต้องมีการแจกบัตรคิวอย่างกับโรงพยาบาลเลยนะครับ ก็เลยกลายเป็นข่าวขึ้นมาครับเป็นข่าวดีด้วยนะ ชวนชิมโจ๊กหมูข้าวกล้องเมืองจันทบุรีครับขายดีจนต้องมีการแจกบัตรคิวขนาดนั้นเลยนะครับ น่าภาคภูมิใจนะ โดย การรายงานข่าวของ Manager ออนไลน์นะครับบอกว่าชวนชิมโจ๊กหมูข้าวกล้องเมืองจันทร์ใกล้ตลาดสดยามเช้าสวนมะม่วงอำเภอเมืองจันทบุรีอีกหนึ่งอาหารที่ขายดียามเช้าตอบโจทย์สภาพอากาศที่หนาวเย็นครับ ที่ในแต่ละวันครับจะมีคนในพื้นที่และก็นักท่องเที่ยวอยากจะมารับประทานนะครับต้องเดินทางไปรับบัตรคิวตั้งแต่ 5:00 ครับโอ้ยครับเป็นตะออนซ้อน นะฮะ จากสภาพอากาศที่เย็นลงอย่างต่อเนื่องหลายวันในจังหวัดจันทบุรีและก็ทั่วประเทศด้วยนะฮะส่งผลดีต่อผู้ค้าอาหารยามเช้าครับโดยเฉพาะอาหารร้อนๆที่สร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกายที่เกิดขึ้นในขณะนี้ครับและก็สามารถสร้างยอดขายได้เพิ่มขึ้นจากช่วงปกติ และก็เช่นเดียวกับร้านโจ๊กหมูข้าวกล้องครับที่เปิดขายอยู่ที่บริเวณใกล้ตลาดสดยามเช้าสวนมะม่วงเยื้องกับป้อมตำรวจ เยื้องกับป้อมตำรวจตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ซึ่งเขาก็ตั้งมายาวนานกว่า 10 ปีแล้วนะครับ ด้วยจุดเด่นของโจ๊กที่ทำจากข้าวกล้องใหม่ เหนียวหอม และก็น้ำซุปต้มด้วยกระดูกหมูครับ และก็ใช้หมูสับปรุงรสด้วยกระเทียมพริกไทย จนทำให้มีกลิ่นหอมรสชาติเข้มข้นครับ โดยในแต่ละวันจะมีลูกค้าทั้งคนในพื้นที่อำเภอเมืองจันทบุรีเอง และก็นักท่องเที่ยวต่างก็มายืนเข้าคิวรอ นี่คือรอซื้อนะครับ เป็นแถวยาวเลยครับ จนทำให้ทางร้านต้องเปลี่ยนวิธีการรับบัตรคิวแทน ปกติแล้วเขาจะใช้รองเท้าจองบัตรคิวเหมือนที่โรงพยาบาล <laughs> อันนี้พูดเล่นนะฮะ <laughs> คือมีคิวมากก็มีการรับบัตรคิวแทนเพื่อลดการรวมตัวของคนจำนวนมากครับ ในขณะที่ราคาขายโจ๊กนะครับ ผู้ใหญ่ใส่ไข่นะครับ ถุงละ 30 บาท ไม่ใส่ไข่ถุงละ 25 บาทครับ โจ๊กเด็กใส่ไข่ 20 บาท ไม่ใส่ไข่ถุงละ 15 บาทครับ ทางด้านนักข่าวเองก็ไปสอบถามทางด้านเจ้าของร้านละครับนี่ฮะเจ้าของร้านนางสุนีสิงหเสรีครับ เจ้าของร้านก็บอกว่าจุดเด่นของร้านนอกจากจะอยู่ที่การใช้ข้าวกล้องเป็นวัตถุดิบสำคัญแล้วนะครับ ที่สำคัญยิ่งกว่าคือราคาไม่แพงครับ น้ำซุปหมูนี่ล้วนๆเลยครับ โดยไม่มีเนื้อสัตว์อื่นเจือปน และก็ไม่ใส่ผงชูรสด้วย อร่อยด้วยฝีมือจริงๆ ทำให้เกิดกระแสครับ ปากต่อปาก mouth to mouth ครับ จนมีลูกค้าในแต่ละวันนี้ไม่ต่ำกว่าวันละ100 คนครับ ทำให้ในแต่ละวันนี้ทางร้านต้องใช้ไข่ไก่มากถึง 14 แผงนะครับ ซึ่งในวันธรรมดานี้จะต้องเตรียมโจ๊กทั้งหมด 4 หม้อ แต่ถ้าเผื่อเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับจะต้องเพิ่มอีก 1 หม้อเป็น 5 หม้อถึงจะพอขายครับ ทั้งนี้หากชาวจันทบุรีหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ ต้องการที่จะเดินทางไปชิมรสชาติแสนอร่อยของโจ๊กข้าวกล้องร้านนี้นะครับ สามารถที่จะเดินทางไปอุดหนุนได้ตั้งแต่ตี 5จนถึงเวลา 8:30 น.หากไปช้ากว่านี้ครับ อาจจะหมดก่อนนะครับ และก็ที่สำคัญคือเขามีการแจกบัตรคิวด้วยนะฮะ ไปดูตัวอย่างของบัตรคิวนะฮะ นี่บัตรคิวครับ นะฮะบัตรคิว แล้วก็โจ๊กข้าวกล้องนะฮะ หมูครับ นี่ฮะ ไม่ใส่ผงชูรสด้วยนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับนะฮะ ใส่ไข่ผู้ใหญ่นี่ 30 ไม่ใส่ไข่ 25 ถ้าเผื่อโจ๊กเด็กนะครับ ถ้าเผื่อใส่ไข่ 25 ไม่ใส่ไข่ 20 ครับ นี่ และไม่ที่สำคัญคือไม่ใช้ผงชูรสครับ ฝีมือล้วนๆครับ ความอร่อยนี่ฝีมือล้วนๆครับ จนกระทั่งมีการแจกบัตรคิวลองคิดดูนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะ ฮะ อุบลเราก็น่าจะมีเช่นเดียวกัน อย่างเช่นร้านก๋วยจั๊บที่อุบลเรานี่ปรากฏว่าอร่อยมากบางคนนี่ถึงขนาดว่านั่งรถจากสุรินทร์นะครับมากินก๋วยจั๊บที่อุบลเราครับขนาดนั้นเลยนะครับ เอาไปอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับ จากเรื่องราวของโจ๊กทีนี้เราไปดูที่อุบลเรานี้จะมีชื่อก็คือขัวน้อยที่บ้านชีทวนเขื่องในนะครับก็ปรากฏว่าทางด้าน มหาสารคามครับเขาก็มีชื่อเหมือนกันครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะ เหมือนกับเป็นขัวไม้ครับขัวไม้ดำของเรานี้มีขัวน้อยที่ชีทวนเขื่องในนะครับแต่ว่าที่ มหาสารคามนี้เขามีขัวไม้ดำครับและก็เป็นแหล่งเช็คอินนะฮะของ นักท่องเที่ยวเช่นเดียวกันครับ และถ้าเผื่อวันหยุดนะครับคนก็จะแห่ไปถ่ายรูปนะครับเป็นเซลฟี่นะครับที่ตรงนี้ครับ เราไปดูกันครับจากทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับหยุดยาวครับนักท่องเที่ยวแห่เซลฟี่บนสะพานไม้แกดำที่มหาสารคามครับ ที่มหาสารคามนะฮะ เดี๋ยวไปดูนิดหนึ่งนะฮะ โดยทางด้านผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ครับวันที่6ธันวาคมครับที่สะพานไม้แกดำตำบลแกดำอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามแกดำแต่ว่าชั้นขาวนะฮะ <laughs> นักท่องเที่ยวจำนวนมากอาศัยช่วงวันหยุดยาวลองวิกเอนด์ครับเดินทางมาท่องเที่ยวรับลมหนาวที่สะพานไม้แกดำอย่างคึกคักหลังจากที่กินข้าวต้มกล้องที่จันทบุรีแล้วนะครับก็มาเที่ยวที่สะพานไม้แกดำที่มหาสารคามท่ามกลางอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ16องศาเซลเซียส ถ้าเผื่อที่นครพนมนี่เขา6องศา7องศานะ ถ้าเผื่อที่ภูกระดึงนี่5องศากว่าๆ จนเกิดเหมยขาบหรือว่าแม่คะนิ้งนะครับหรือว่าน้ำค้างแข็งครับแต่ว่าที่มหาสารคามนี่16องศา โดยนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมต่างก็พากันสวมหน้ากากอนามัยครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วย อยากเที่ยวแต่ก็ระวังสุขภาพครับ ทีนี้สะพานไม้แกดำนะครับเป็นสะพานไม้ที่เก่าแก่ครับมีความยาวนะครับเกือบครึ่งกิโลครับ ก็คือ453เมตร ทอดยาวผ่านอ่างเก็บน้ำหนองแกดำซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยรู้จักกันในนามของสะพานเชื่อมหัวใจระหว่าง2หมู่บ้านคือบ้านหัวขัวนะครับที่บ้านเรานี่คือขัวน้อยนะครับที่ชีทวนนี่ครับ อันนี้เป็นเชื่อม2หมู่บ้านคือบ้านหัวขัวและก็บ้านแกดำ บ้านแกดำชุมชนตำบลแกดำครับโดยในสมัยก่อนนี้ชาวบ้านจะใช้สะพานแห่งนี้ครับสัญจรไปมาหาสู่กันรวมไปถึงการทำมาค้าขายและก็สามารถที่จะร่นระยะเวลาในการเดินทางของชุมชนครับ ปัจจุบันนี้ก็มีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่นักท่องเที่ยวให้ความนิยมค่อนข้างมากครับแต่ว่าต้องเป็นนักท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับไม่ใช่ว่านักท่องเที่ยวเชิงล้างผลาญเพราะว่าที่อุบลเรานี่ก็มีเยอะนะฮะเดี๋ยวนี้ไปเปิดแคมปิ้งเป็นนักท่องเที่ยวเชิงล้างผลาญครับไปสร้างขยะไปเปิดเพลงดนตรีกลบนะฮะเปิดเพลงเสียงดังอยากจะฟังเสียงดังขนาดนั้นไม่รู้ว่าไปนอนแคมปิ้งทำไมนะครับก็เปิดอยู่ที่บ้านจะไม่ดีกว่าหรือนะประมาณนี้ครับ โดยทางด้านนักท่องเที่ยวก็เดินทางมาเที่ยวชมสะพานไม้แกดำครับนอกจากจะได้รับลมหนาวและก็ถ่ายรูปเซลฟี่คู่กับสะพานไม้แล้วยังได้เที่ยวเดินชมธรรมชาติเพราะเขาเป็นสวนบัวครับเป็นหนองบัวนะครับนับหมื่นนับแสนดอกครับและก็ชมนกประจำท้องถิ่นที่ออกหากินภายในหนองน้ำด้วยและก็สัมผัสกับวิถีชีวิตของการทำมาหากินของชาวบ้านอีกต่างหากครับนะฮะพื้นที่สะพานนี้ยาวเกือบครึ่งกิโลเลยนะครับเป็นสะพานไม้ครับ นะฮะ นี่สภาพบรรยากาศนะครับเป็นการเชื่อมสองหมู่บ้านบ้านไม้ขัวกับบ้านแกดำครับ ร่นระยะเวลาได้นะครับเดินไปมาทำมาค้าขายพบปะกันนะฮะระหว่างพี่น้องครับ โดยสะพานไม้แกดำนี้อยู่ห่างจากอำเภอเมืองมหาสารคามเพียง 23 กิโลเมตรเองครับเป็นสะพานไม้เก่าแก่เกือบ 100 ปี อยู่ด้านหลังของวัดดาวดึงนะครับที่สร้างขึ้นจากภูมิปัญญาของชาวบ้านเพื่อใช้เป็นสะพานเชื่อมสัญจรไปมาระหว่างหมู่ 15 บ้านแกดำและก็ตัวเมืองอำเภอแกดำไปยังหมู่ 4 บ้านหัวขัวตำบลแกดำครับโดยตัวสะพานเองก็มีความกว้างนะครับ 1.2 เมตรและก็ความยาวนะครับ 453 เมตรครับซึ่งก็มีพื้นที่รวมแล้วนี่ประมาณ 830 ไร่เต็มไปด้วยทัศนียภาพอันสวยงามของบึงบัวและก็พืชน้ำสีเขียวในยามเช้าแล้วก็ช่วงอากาศ เย็นช่วงเย็นครับอากาศจะสดชื่นนะฮะเหมาะแก่การมานั่งพักผ่อนเป็นอย่างมากทีเดียวครับนะฮะ ในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีเราก็มีขัวน้อยนะครับเดิมทีก็เป็นสะพานไม้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าด้วยการที่ก่อสร้างมายาวนานผมสอบถามนะครับก็ปรากฏว่า เนื่องจากว่า ก่อสร้างมายาวนานก็มีการผุพังชาวบ้านก็เลยร่วมมือร่วมใจกันนะครับเปลี่ยนจากสะพานไม้เป็นสะพานปูนครับเพื่อให้เกิดความแน่นหนาถาวรแต่ก็คงรักษาความเป็นสะพานเชื่อมสองหมู่บ้านเช่นเดียวกันนะครับแต่ของเขานี่ก็คงจะมีการซ่อมแซมเป็นระยะนะฮะก็ยังคงตอกย้ำ เอกลักษณ์ของท้องถิ่นอยู่คือเป็นสะพานไม้ครับความยาวนี่ก็ 1.2 เมตรครับความกว้าง ความกว้างนี่ 1.2 เมตรความยาว 453 เมตรครับ ของเรานี่จำไม่ได้ว่ายาวเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นแหล่งเช็คอินที่หนึ่งนะฮะที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลราชธานีเราเช่นเดียวกันนะครับถ้าเผื่อใครที่อยากจะไปยนต์โฉมนะครับก็สามารถที่จะไปยนต์โฉมได้ที่บ้านแก่ดำอำเภอมหาสารคามนะครับจังหวัดมหาสารคามห่างจากตัวอำเภอเมืองเพียงแค่ 23 กิโลเมตรเองครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% ครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับ และก็ขณะเดียวกันเขาก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกนะครับ และคุณสามารถที่จะเลือกได้ด้วยครับ ไม่พอนะครับเขาจะมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ NGV ครับซึ่งตอนนี้น้ำมันราคาแพงขึ้นแต่ว่าควรใช้แก๊สยิ้มเปื่อยๆครับเพราะว่าราคาถูกมากลิตรละ12บาท13บาทเองครับไปติดตั้งแก๊สได้ที่อุบลเซอร์วิสนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการล่าสุดนี้เขาเปิดให้บริการเป็นตรอ.นะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิส1997เปิดบริการแล้วทุกวันเลยครับตั้งแต่2โมงเช้ายัน5โมงเย็นแบบ One Stop Service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนทางการให้บริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส LPG NGV การรับทำประกันภัยชั้น1ชั้น2ชั้น3และที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วย เรียกว่ารถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลเซอร์วิสบริหารจัดการให้สอบถามรายละเอียดครับ 062-201-5510 อุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธครับ และก็ขณะเดียวกันนะครับ ขณะนี้ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของอุบลเรานั่นคือดุสิตาครับดุสิตาเซรั่มซึ่งเขาก็จะมีทั้งเซรั่มที่ใช้กับใบหน้าใช้กับ ผิวหนังผิว ทั้งลำตัวครับแล้วก็เซรั่มสำหรับผมนะฮะการดูแลผมและก็รวมทั้งครีมกันแดดนะครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของคนอุบลเราและก็ใช้วัตถุดิบก็คืองานะครับจาก จังหวัดอุบลราชธานีครับและตอนนี้ทำการส่งออกไปขายที่ต่างประเทศด้วยเป็นที่น่าภูมิใจนะฮะทางด้าน Clean Radio เราเองก็เลยรับมาจำหน่ายดุสิตาเซรั่มครับนะฮะ ซึ่งเป็นการใช้สกัดจากงาดุสิตา 100% นะครับแม้แต่คนที่แพ้ง่ายก็ยังสามารถที่จะใช้ได้ครับ เป็นสารสกัดธรรมชาติจากธรรมชาติ 100% เต็มนะครับไม่ระคายเคืองใช้ได้ทุกสภาพผิวทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับเพียงแค่บีบเซรั่มนะครับเพียงแค่ 2-3 ปั๊มครับแล้วก็นวดลงที่หน้าเบาๆทั่วนะครับใบหน้าแล้วก็ลำคอรอเซรั่มซึมเข้าสู่ผิวเร็วมากครับ 10-15 นาทีครับมีทั้งเซรั่ม ผิวนะครับทั้งใบหน้าทั้งทรงผมทั้งผมนะครับและก็รวมทั้งครีมกันแดดที่เป็นเซรั่มครีมกันแดดด้วยครับนี่คือผลิตภัณฑ์ของคนไทยเรานะครับผมเองก็ใช้เป็นประจำ แล้วต่อไปนี้เราจะแจ้งว่าท่านสามารถหาซื้อได้ที่ไหนนะครับกับทางด้านดุสิตาเซรั่มครับ เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่ทีมงาน Clean Radio รับมาจำหน่ายครับ แต่ว่าถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องราวของสายตาสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าแล้วช่างเองเขาก็จะรู้ว่าสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องใช้เลนขนาดไหนสวมใส่แล้วจึงจะสบายตานะครับนี่ช่างเขาจะมีประสบการณ์สามารถที่จะบอกได้ตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้านะครับแล้วเลือกชนิดของเลนได้ด้วยว่าเป็นเลนกระจกหรือว่าเลน multi-coat ทั้งหมดนี้เลือกได้ที่อุบลการแว่นครับสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับลานจอดรถของเทศบาลนครอุบลราชธานีครับเยื้องกับโรงรับจำนำของเทศบาลนครอุบลครับ นะครับอุบลการแว่นครับ